นี้ 31 ธันวาคมครับ ผมอยู่ที่ห้องส่ง FM 100.5 นะครับ 31 ธันวาคม 2557 ก็เพิ่งจัดรายการวิทยุเสร็จครับ นี่คือบรรยากาศห้องส่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้อง เขาดาวจากที่นี่แล้วครับ
สังคมให้เรา มีความรักมีความสามัคคี เพื่อการพัฒนา
23:58 นาที
เรนี้ทำไมช่องสามมัน 13 12 11แล้วอ่ะ
ปี 2557 จะ จากพวกเราไปแล้วครับ
เก้า
คุณกอบการวัฒนวรางกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะ
แปดช่องสามเขาดาวแล้วเจ็ด หก ห้า
อ้าวท่านรัฐมนตรีครับ
จวนเวลาแล้วนะคะ
สาม สอง
ขอทดสอบหน่อยนะคะ
ยังยังยังพอดีนาฬิกา
คนไทยรักประเทศไทยไหมคะ
เขาเอาจากช่อง
รักครับ รักครับ รักประเทศไทยครับ
ประเทศไทยไหมคะ
รักครับ
ขอให้ปี 2557 ที่กำลังจะผ่านไปนะคะ
พี่เอกกับพี่ไต แล้วก็พี่จ๋าพี่จ๋าอยู่เที่ยงคืน
เป็นปีที่เรา ไม่ลืมนะคะ
ปีนี้เป็นปีที่ดีมากสำหรับผมเลยครับ ปี 57 เนี่ย
แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่ ด้วยใจ
ปี 58 ต้องดีขึ้นเรื่อยๆฮะ
ว่าเราทุกคน
เสาร์นี้ปี
จะยอมทำเพื่อประเทศชาติที่เรารัก
ครับผม ของตลาดในตัวค้างบ้านเพื่อนใช่ไหม
จะสู้เพื่อประเทศไทย สร้างความเจริญและมั่นคงให้กับประเทศไทยด้วยมือของเรา ขอถาม
59 แล้วฮะ
สั้นๆนะคะ ว่าสู้เพื่อประเทศไทยไหมคะ
สู้ครับ สู้สู้สู้เพื่ออะไรครับ
ไทยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
เย
ขอบคุณคุณกอบการเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
่
เขาไอ้นี่
เอาละครับเหลือนาทีเดียวครับปล่อยผ้า
ไปเลยค่ะ
ปล่อยการ์ดครับ50 เมตรปล่อยเลยเตรียมตัว
เอาเตรียมตัวครับ เตรียมตัว
นะคะการที่ใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้
นี่นาฬิกาเราเหลืออีก
50 เมตรครับส่งให้คนไทยทั่วโลกได้เห็นนะครับว่า
20วิ
เราพร้อมจะสวัสดีปีใหม่
แต่นาฬิกาเราเป็นหลัก
Happy New Year กับทุกคนแล้ว
ตัว
กระจายภาพ
สวัสดีปีใหม่กันหมดแล้วสิ
เอา
เอาละครับไปพบกับการเคาน์ดาวน์บนจอใหญ่ครับ
เอา เริ่มแล้วครับ 48 แล้ว 50
นั่นแหละครับปีพายิ้มสุดหล่อไปแล้ว
4 3 2 1 เว้58 แล้ว มีชีวิตถึงปี 58 แล้ว สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ โอ้โหสวัสดีปีใหม่ นี่ครับผู้คุมเสียงและทีมงาน 100.5 ครับ